ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
สวัสดีครับอยู่ผมตูมตามนะครับกับ Channel รีวิวพระนะครับท่านไหนที่พลาดรวยณ 9 ดี ไปเมื่อสักครู่นี้นะครับผมส่งไปครบทุกคนทุกท่านแล้วนะสำหรับรวยณ 9 ดี นะครับส่งไปวันนี้วันที่3มีนาคมนะครับขอเวลา3วันนะครับไม่เกินวันที่6มีนาคมทุกท่านต้องได้รับพัสดุหากเกินวันที่6มีนาคมไปแล้วท่านไหนยังไม่ได้รับพัสดุรบกวนแจ้งหาผมด้วยครับ ส่งไปครบแล้วถึงทราบว่าเหลือว่าง1ลุ้นเพราะว่า มีท่านหนึ่งเขาสั่งไว้3ลุ้นนะครับแต่ว่าผม นึกว่าเขาสั่งไว้4ลุ้น <laughs> นะก็เลยว่างมา1ลุ้นเดี๋ยวขออนุญาต แกะให้ทุกท่านชมเลยนะครับ1ลุ้นที่เหลือมานี้นะครับ มาดูกันว่าจะเป็นเนื้ออะไรนะครับ ลุ้นกันสักนิดนึงครับ นะครับผมนี่เป็นคนชอบลุ้นซะด้วยนะ ชั่วโมงนี้กำลังร้อนแรงครับ ฮึบฮึบฮึบโอ้โห เนื้อสำริดลงยาส้มฮะ เลข1667ครับ อ่ะตัดเลย สวยๆเลยนะครับ สำริดลงยาส้มฮะ ประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับสำหรับท่านไหนที่นะจะโทรเข้ามาสั่งจองหลวงพ่อสุริยันนะครับยอดจองเต็มแล้วนะครับประชาสัมพันธ์นิดนึงนะ ยอดจองเต็มแล้วครับ หลวงพ่อสุริยันนะครับ นี่ โอ้โหลงยาเต็มแบบนี้หายากจริงนะฮะ เลข1667ครับสวยๆครับ เนื้อสำริดนะครับทองสำริดนะครับเลข1667ครับดูดูดูโอ้โห สุดจริงฮะสุดจริง ดูครับดู สวยมากนะครับ เดี๋ยวส่องความสวยท่านชมเลย แป๊บนึงนะฮะ โอ้โหดูหน้าพระอาจารย์ต้อมครับ นี่ยกซุ้มพระพุทธสวยๆฮะ ผมมีรายการแถมยกลังให้ดูด้วยนะ รายการแถมยกลังก็ได้ลุ้นนะครับ ลุ้นเนื้อเงินเนื้อนวะนะครับมาดูกันว่าจะได้เนื้ออะไรนะครับ หน้าสวยมากดู หน้าแบบคือสวยอ่ะดูครับ เลข1667ต่อคนเป็นตัวนะชัดเจนอยู่แล้วนี่เห็นไหม หลังยันนูนๆเลยยันนูนๆเลยนะฮะดู เนี่ยนูนออกนูนขึ้นมาเลยฮะเห็นไหมสวยมาก ลงยาส้มครับ โอ้โหดูฮะ ดูเหรียญครับ ดูมิติครับดูเสือฮะดูเสือ เสือที่สวยมากเลยองค์นี้ สวยมากดูค่ะดู พระพุทธก็แกะสวยฮะดู นี่ ส่องให้ท่านดูใกล้ๆ โอ้โห ยังสวยครับดูฮะ โหวิบวับเลย รายการนี้ครับสุดยอด เลข1667ครับ ดูฮะดู สวยจัดเลยฮะ1667ครับ ท่านไหนรับขอ 1,000 บาท ท่านไหนรับขอ 1,000 บาทอ่ะปิดมา รายการนี้ลงยาส้มครับขอ 1,000 บาท ปิดมานะครับโอเคนะครับ ไม่มีคนรับไม่เป็นไรเดี๋ยวเก็บเองนะครับก็อีก2องค์ที่เหลือนะครับรายการลุ้นก็ที่ผมแจ้งไปนะ นี่นะครับ ที่ผมแจ้งท่านไปนะครับองค์นี้ก็เปิด 1,000 นะ 1,000 บาทองค์นี้ ทองระฆังหน้ากากอาปาก้าเลขตอง2ครับ ทองระฆังหน้ากากอาปาก้าเลขตอง2สวยๆครับ ขอ 1,000 บาทอันนี้ สวยๆ ชึบ แล้วก็ อันนี้ขอ 1,200เอางี้ลูกค้า องค์นี้ให้1,000 เดียวแล้วกันเอาไป 1,000 บาทแบ่งให้ 1,000 นะครับ 1,000 บาทครับท่านไหนรับปิดมาเนื้อ 2K นะครับ2กษัตริย์ครับนี่ เลข1164ขอ 1,000 บาทสวยๆท่านไหนรับปิดมานะครับ ขอ 1,000 บาทงามๆอ่ะปิดมานะครับ รายการนี้ แล้วก็ งานลงยาต้องบอกว่ามัน ดูนะ สวยมาก ทองแดงผิวลุ้งลงยาขาว เลข4 543หรือว่า345นั่นแหละนะเรียงสลับกัน ขอ 1,000 บาทครับส่งฟรี นะสวยๆเลยลูกค้า ดูครับ หน้าคมมากเลยนะครับ หน้าแบบอย่างคมเลยนะ นี่ท่านได้รับแจ้งเข้ามาเลยฮะ ท่านได้รับแจ้งเข้ามาเลยขอ 1,000 บาท ให้เหรียญละพันทุกเหรียญนะครับเหลือ4เหรียญท่านได้รับแจ้งเข้ามาอ่ะโอเค นะครับก่อนที่ราคาจะแพงกว่านี้นะครับตอนนี้เล่นหากันแพงมากนะครับอ่ะมาดู แถมยกลังก่อน ลำดับต่อไปนะครับ เราจะมาลุ้นรายการแถมยกลังไปพร้อมๆกันครับ แถมยกลังเนี่ยเขาได้ลุ้นหลายอย่างนะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูใบรายการ นี่นะครับ แถมยกลังนะฮะชุดแถมยกลังก็จะมีเนื้อเงินหน้ากากพิงโกนะฮะเนื้อนวะฝังพลอยแดงเนื้อเงินลงยาฝังนินเนื้อนวะโลหะเจ้าน้ำเงินฝังเพชรซีแซด เนื้อนวะโลหะเจ้าน้ำเงินหน้ากากเงินและเนื้อชนวนล้อมเพชรซีแซดมาดูกันว่าผมจะได้เนื้ออะไรนะครับ มาชมกันครับ ลุ้นพร้อมกันครับ นะครับ แต่โอ้โห นวะโลหะ เจ้าน้ำเงินฝังเพชรซีแซดครับ รายการนี้ สร้าง99เหรียญครับ นวะโลหะเจ้าน้ำเงินฝังเพชรซีแซดสร้าง99เหรียญนะครับ นี่มาดูกันครับมาดูกัน โอ้โห นวะโลหะแก่เจ้าน้ำเงินพูดง่ายนะ แก่เจ้าน้ำเงินนะเจ้าน้ำเงินเป็นโลหะศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตระกูลของเหล็กไหลครับ ซึ่งมีความศักดิ์สิทธิ์ในตัวครับดู ดูฮะดู โอ้เจ้าน้ำเงินครับ ฝังเพชรซีแซดครับนี่เห็นไหม โอ้ท่านไหนไม่เอาผมไปเลี่ยมแล้วเนี่ย ดูครับ เจ้าน้ำเงินฝังเพชรซีแซดครับ ต่อครับรวยนะต่อโค้ดรวย เลข64รวมได้10อุดมสมบูรณ์ครับ นี่นะครับดู เลข64รวมได้10อุดมสมบูรณ์ครับเนื้อเจ้าน้ำเงินงามๆนะตูมตามการันตีความสวยครับ นี่นะ สวยมากครับเจ้าน้ำเงินครับ ท่านไหนรับขอ 2,000 บาทครับเจ้าน้ำเงินฝังเพชร CZ ครับ เลข64เนื้อเจ้าน้ำเงินนะครับนะนวะโลหะเจ้าน้ำเงินครับราคานี้ท่านไหนรับขอ 2,000 บาทอ่ะปิดมานะครับ ราคาเบาๆนะครับ โอ้ในกลุ่มนี้ลงประมูลได้ 5,000 แน่นอนครับ รายการนี้ ท่านไหนรับแบ่งเอาไป 2,000 นะราคาเบาๆนะครับ แบ่งท่านไปนะครับแล้วก็ มาดูรายการถัดไปครับ อันนี้คือ เหรียญนวโลหะนะครับรายการจองนะเป็นเหรียญแกะสดพิมพ์โบราณเนื้อนวะนะครับ อันนี้ก็ได้ลุ้นหลายแบบนะนวะหน้ากากเงินนวะลงยานวะฝังเพชร นวะหน้ากากทองคำนะครับ มี option เยอะเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าจะได้แบบไหนครับเปิดขึ้นมาแต่นวะฝังไพลินครับโอ้โหนี่ สุดจริงไม่ติงนังครับนวะฝังไพลิน พลอยไพลินครับดู โอ้โห องค์นี้เนี่ยประมูลกันจบนี่นะชั่วโมงนี้นะครับนะ ไม่ต่ำกว่า 7-8 พันครับ นวะฝังไพลินลูกค้าดู พลอยไพลินครับดู นี่ โอ้เป็นพิมพ์แกะสดครับแกะแบบโบราณนะเป็นพระอาจารย์ต้อมขี่เสือครับ เห็นนะอาจารย์ต้อมนั่งเสือครับดู ครับสวยมาก เหรียญแบบนี้ค่อนข้างสวยนะวทบวัดท่าสะแบงนะ เดี๋ยวส่องให้ชมนะครับ สวยมากรายการนี้ ส่องให้ท่านชมครับ ดูฮะ สวยๆครับ เหมือนเหรียญสมัยก่อนครับงานแกะแบบบล็อกนูนต่ำนะครับ ต่อโค้ดวทบวัดท่าสะแบง เลข56รวมได้11ครับเจ้ามือกินเรียบ นี่ สวยมากรายการนี้ เห็นไหมฮะ นวะโลหะฝังพลอยไพลินครับ สวยๆลูกค้าดู นี่นะครับ สวยมากอ่ะเดี๋ยวซูมให้ดูครับปึ๊บ โอ้ท่านไหนได้ไปนี่ก็ แจ๋วเลยนะเนี่ย ขออนุญาตเปิดเอาไว้ที่ 4,000 บาทครับ สร้าง 99 เหรียญเปิดไว้ที่ 4,000 บาทครับรายการนี้ขออนุญาตเปิดแค่ 4,000 บาทครับ สวยๆลูกค้าดูสวยๆเลยนะครับขอ 4,000 บาทท่านไหนรับแจ้งมาครับ ราคาเบาๆครับ นี่นะครับ นวะฝังพลอยไพลินครับ นะครับท่านไหนรับสนใจเนื้อไหนรายการไหนอยากดูภาพนิ่งติดต่อเข้ามาเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปให้ชมนะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ